สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen พาเพื่อนๆจัดตกแต่งจานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจัดจานเพื่อจะใส่ปลาไหลค่ะ ปลาไหลญี่ปุ่นค่ะ ก็จะใช้มะนาวเหลืองค่ะ แล้วก็แครอทค่ะ ที่มีเยอะเราอยากจะเคลียร์เนาะค่ะ ก็หั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็วางมะนาวจนเต็มรอบขอบจานเนาะ หั่นครึ่ง แล้วก็อันนี้เพื่อการประดับตกแต่งค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบอยากจะตัดเปรี้ยว ไม่ให้เลี่ยนจากการกินปลาไหลญี่ปุ่นมากก็ทานมะนาวได้ค่ะ อันนี้ก็ใช้จานเปลเนาะ จานแบบทรงแหลมทรงยาวค่ะ เพราะว่าปลาไหลเขายาวค่ะ ก็เรียงมะนาวไปจนเต็มรอบขอบจานค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่แครอทค่ะ แครอทตัดสีนิดนึง เอาแครอทมาหั่นครึ่งแล้วก็ครึ่งอีก ก็คือจัดไปเรื่อยๆ จนเต็มรอบขอบจานวางบนมะนาวเหลืองเราค่ะ แล้วก็จะเอาแครอทมาตัดสีอีกระหว่างช่องระหว่างรอยต่อของมะนาวค่ะ ก็จะเป็นแครอท จะเล่นสีเหลืองกับสีส้ม วันนี้จะเป็นสีเหลืองกับสีส้มค่ะ ธีมเหลืองส้มค่ะ ทำไปเรื่อยค่ะ ครัวนี้ถ้ามีเวลาก็พยายามที่จะเพิ่มความอยากในการทานอาหารเนาะ เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าอาหารบ้านๆครัว Janpen ไม่ได้ทำอาหารอร่อยทุกครั้งเนาะ บางทีก็ต้องอาศัยการจัดจานช่วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเผื่อว่าอาหารที่เราทำอร่อยระดับหนึ่ง การจัดจานก็จะช่วยให้เราน่าอยากจะหยิบอยากจะทานอาหารมากขึ้นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คิดอย่างนี้เนาะ ก็เลยเกิดความไอเดียในการจัดจานขึ้นมาค่ะ ครัว Janpen ก็นอกจากทำอาหารแล้วก็ยังจัดตกแต่งจาน จัดผลไม้ แล้วก็ทำอาหารอื่นๆก็พอได้ค่ะ แต่ว่าอาศัยการจัดจานช่วยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอร่อยทุกอย่างเนาะค่ะ ก็หั่นแล้วก็วางแครอทไปจนเต็มรอบขอบจานเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้มะเขือเทศค่ะ อันนี้จะไม่ใช้มะเขือเทศลูกใหญ่มาก จะหั่นครึ่งของครึ่งอีก ก็คือเพื่อตัดสีนิดหนึ่งของแครอท แล้วก็จัดช่องไฟจัดองค์ประกอบ เพราะว่าอันนี้เราจะจัดให้แบบใส่ปลาไหล ซึ่งเขาเป็นตัวยาวก็จะจัดใช้จานยาวแบบนี้เนาะค่ะ ก็เล่นไม่กี่อย่างกับเพื่อนๆ เพิ่มสีสันเพิ่มความอยากในการทานอาหารของอาหารเราค่ะ ก็ทำไปใจเย็นๆค่ะ การฝึกการทำจัดจานพวกนี้เหมือนกับการทำเพจก็ต้องใจเย็นๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าใจร้อนเกินไปยิ่งอยากจะไปเร็วมันยิ่งช้าค่ะ ยิ่งโดนทำโทษ ยิ่งหมดอายุบ่อย ยิ่งแบบว่าคอมเมนต์เพื่อนไม่ได้ ยิ่งหลายๆอย่างเลยค่ะ มีแต่เสียเนาะ ถ้าเราเป็นบ่อยๆ มันจะทำให้กว่าเราจะกู้บัญชีคืนมาได้เพื่อนๆ มันใช้เวลานานค่ะ ก็อันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ ก็เลยยิ่งอยากจะไปเร็วยิ่งช้าค่ะเพื่อนๆ อันนี้เตือนตอกย้ำกันไว้อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ให้มีความสุขในการทำทุกคลิปอะค่ะ ก็ไม่ท้อแต่ว่าเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่ผ่านแล้วก็ดียังไม่ผ่านก็ดีค่ะ ก็สู้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันยาวไปนะคะ สู้ๆจ้า